ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับการเขียน dashboard นะครับ เพื่อมอนิเตอร์ค่าสำหรับ การดูค่าปั๊มน้ำนะครับ การดูค่าตัว เลเวลของน้ำแล้วก็การดู การแจ้งเตือนต่างๆนะครับผม ก็อันนี้ก็คือ ตัวโปรแกรมนะครับที่ได้ทำการเขียนก็จะทำการรับค่าเป็น ค่าอนาล็อกมานะครับ ก็ทำการ norm x กับ scale x นะครับ เพื่อให้ได้ค่า ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว วัดเลเวลของน้ำนะครับ จากนั้นก็จะมาทำการ compare โดยเราสามารถตรงนี้นะครับ เราสามารถใส่ค่าได้ว่า เราจะให้มัน start ตอนที่ระดับน้ำเท่าไหร่ แล้วเราจะให้มัน stop ตอนที่ระดับน้ำเท่าไหร่นะครับ เราสามารถ ใส่ค่าไปได้ โดยผมจะ ช่วยดูอีกทีตรง บน dashboard นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น step pump run นะครับผม แล้วก็เป็นปั๊ม1ปั๊มแต่ละตัวครับ ปั๊ม2ปั๊ม3โดยจะมีปั๊ม3ตัว แล้วก็ นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น alarm นะครับ alarm ต่างๆที่เขียนไว้ สำหรับการเขียนตัว tier ก็คร่าวๆเท่านี้นะครับผม แล้วก็ผมก็จะมีสร้าง Data Box ไว้เก็บตัว level นะครับ เก็บ ตัว level start level stop ครับ ผมจะสร้างไว้ในตัว Data Box นะครับผม เพื่อให้ผมสามารถ ทำการ เซตได้ว่าผมจะใช้เป็น real หรือใช้เป็น int นะครับผมตรงนี้ ถ้าสมมุติ เราไม่ได้มาตั้งค่าตัว ไอ้พวกค่าพวกนี้ครับ ที่เราต้องทำการกรอก พวกค่าที่เป็นค่า int ค่า real อะไรพวกนี้ครับ ค่าตัวเลขเรา ดีที่สุดนะครับ ให้เรามาทำการสร้าง Data Box ให้มันนะครับ จากนั้นก็ทำการคลิกขวาตรง Data Box ที่เราสร้างนะครับ ไปที่ Property ตรง Optimize Block Access นะครับ ให้เราทำการติ๊กออกด้วย ไม่งั้นนะครับ มันจะลิงก์กับตัว Node-RED LT 2050 ไม่ได้นะครับ โอเค ตรงนี้ผมก็ทำการติ๊กออก ก็กดโอเคไป หลังจากติ๊กออกครับ เราก็ต้องกด compile ให้มันทีนึงนะครับผมกดไปเลย ซึ่งผมกดแล้ว จากนั้นก็ ตรงนี้นะครับ พอเรา compile มันจะขึ้นตัว offset มาให้เรา ซึ่งตัว offset สำคัญนะครับ เราจำเป็นต้อง ออกไปใช้ในการ เซตนะครับตัว ID address นะครับ ของตัว ค่าแต่ละค่าครับใน dashboard IoT โอเคครับ ก็ สำหรับในโปรแกรมก็ไม่มีอะไรมากครับคร่าวๆก็มีประมาณนี้ จากนั้นก็ไปที่ ตัว dashboard นะครับตัวนี้เป็น Node-RED ของผม อันนี้ก็ทำการผมใช้ node เป็น S7 Connect นะครับ ในการ เชื่อมต่อแล้วก็การรับค่าการส่งค่าข้อมูลนะครับ ไปยังตัว PLC S7 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น level นะครับ ก็จะมี level มี gauge ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ เพื่อสั่ง auto run manual run นะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวเปิดตัวนี้ให้ดูก่อนครับ ตรงนี้นะครับที่ผมบอกก็คือ ตัวนี้เลยครับ เห็นไหมครับว่าตัวนี้เป็น Data Box 3 Real 0 Real 0 คืออะไรครับ ให้เราไปดูตรงนี้ โอเค Data Box ของเรานะครับ สังเกตไหมครับว่ามันจะขึ้นว่า Data Box 3 เป็น Data Box 3 Real 0 ก็คือ Real แล้วก็ Offset 0 นะครับโอเค มันก็คือตัว Level โอเคครับ นี่เป็น Level อันนี้ก็คือวิธีการลิงก์ ตัว S7 กับ IoT 2050 นะครับ ผ่านS7 Connect ครับผม ตัว I นะครับก็ใช้เป็น I ปกติ M ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมี M ก็ใช้ M ปกติได้เหมือนกันครับลิงก์ โอเค ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น in ก็คือมีค่า in เข้ามา ส่วนตัวนี้เป็น ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ มันก็จะเขียนว่า edit S7 out node นะครับ หมายความว่าเราทำการ force ค่าลงไปแล้วก็ให้มันไปสั่ง ในตัว PLC นะครับผม โอเค หลักการการเขียนเหมือนกันครับ แต่ว่าตัว node มันจะต่างกันแค่ว่าเป็นตัว S7 in กับ S7 out ครับผม โอเคมาดู อันนี้ก็ตั้งปกตินะครับ ผมก็จะมีเครื่องสูบน้ำทั้งหมด 3 เครื่องครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น LED อันนี้เป็น LED เราสามารถเซตได้ว่าให้มัน อยู่ทาง LED อยู่ทางซ้ายทางขวานะครับ เป็นวงกลมหรือเป็นสี่เหลี่ยม ตอน fault ตอน fault อยู่มันเป็น หมายความว่าตอนมัน off อะครับผมมันเป็นสีอะไรให้ผมให้เป็นสีเทา ตอนนี้มัน on มาผมให้เป็นสี เขียวครับผมเราสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยครับ ตรงนี้ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็จะทำการ Shift Control D นะครับ Control Shift D เพื่อไปหน้า dashboard นะครับผม โอเค ครับผมอนุญาต ลดหน้าจอลงมานะครับ โอเคผมมาดูที่ตัวเครื่องสูบน้ำ1นะครับผม ตรงนี้ ผมจะทำการฟอร์ค่าให้ดูนะครับว่าผมทำการเปิดสวิตช์ปั๊มปิดสวิตช์ปั๊มแล้วมันเปิดไหมครับ ผมก็มาทำการ ออนไลน์ go online นะครับ โอเค จากนั้นผมไปที่ main OB1 เอาไปที่ PLC tag ก็ได้ครับ ไปที่ PLC tag ดาวลงมาไป show all tag นะครับผมดับเบิลคลิกไป จากนั้นผมทำการ monitor all ดูนะครับ สังเกตว่า ตัวนี้ของผมนะครับ มันจะเป็นเดี๋ยวผม ตัวนี้เป็น manual P1 นะครับผม ตัว address ของผมเป็น M3.5 นะครับ ผมก็จะไปดูที่ M3.5 ของผม ไล่ลงมาครับตัวนี้นะครับ สังเกตว่าตอนนี้มัน fault อยู่นะครับผมจะทำการ on ตัว M3.5 นะครับ ซึ่งเป็นสวิตช์ตัวนี้ของผมนะครับ ผมทำการ on ดูครับ โอเค จะสังเกตว่า M3.5 ของผม true แล้วนะครับผม จากนั้นผมลองทำการ off ดูครับ โอเค ก็ค่าก็ off นะครับผม แล้วก็อีกตัวนึงนะครับที่ผมได้บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ การทำงานของปั๊มนะครับ เราสามารถปรับค่าระดับน้ำได้ว่า ตอนนี้นะครับ ระดับน้ำเราอยู่ที่ 0 เมตร เราอยากให้มันทำงานตอนไหน ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเปิดหน้าตัว Data Box นะครับ ที่ผมได้เก็บค่าตัว พวกค่าพวกนี้ไว้นะครับ จะเป็นของผมจะเป็น Data Box 3 ดับเบิลคลิกเข้าไป ทำการ monitor ดูครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับ เลเวลของผมก็คือ เลื่อนขึ้นไปครับเลเวลน้ำผม 0 เมตรอยู่นะครับ ก็จะตรงกับตัวเลเวลนะครับ เลเวล 0 เมตร ผมสามารถตั้งค่าได้ครับว่าให้มันทำงานตอน ระดับน้ำสูงกี่เมตรครับผมให้เป็น 0.5 โอเคครับก็ขึ้นมาตามที่ผม เซตไว้ ตัวนี้ก็เป็น 0.5 ปั๊มอยู่ตอนไหนผมให้เป็น 3.5 นะครับ โอเคครับ ค่าก็ขึ้นมา 3.5 ครับ โอเคครับผมสำหรับการรีวิว การสั่งควบคุมปั๊มน้ำนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ